สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่ฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นที่ผมได้มาจาก YouTube เอ้ยไม่ใช่สิ ได้มาจาก Twitter แล้วนะฮะ เป็นเรื่องราวของแนวทางการทำความเข้าใจแล้วก็ใช้งาน Trading Psychology เป็นประโยชน์นะครับ มาจากนี้นะฮะแหล่งนะฮะ Understanding the Importance of Trading Psychology นะฮะมีอยู่ สิบสาม แนวทางด้วยกันนะครับ มาดูเลยนะฮะหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าเราจะเทรดให้สำเร็จนั้นเราต้องใช้ทักษะหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการประเมินพื้นฐานของเอ่อกิจการนะครับ แล้วก็การดูเรื่องราวของเทคนิคนะครับ ดูแนวโน้มราคานะครับ แต่ก็มีทักษะหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องราวของ psychology นะครับ psychology สำคัญมากกว่า method สำคัญมากกว่า money management นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบตามแบบที่ดรฟานเคทาร์ปเนี่ยนะ ผู้เขียนหนังสือความลับโลกเทรดเนี่ยบอกว่า Trading Psychology นี่มีความสำคัญถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นก็ Money Management สามสิบ แล้วก็กลยุทธ์การเทรดครับ เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองฮะ นี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าทำไม Trading Psychology จึงสำคัญที่สุดนะครับ สอง ถ้าคุณอยากจะใช้งานหรือทำความเข้าใจเรื่องราวของ Trading Psychology นั้น คุณต้องเข้าใจอารมณ์ครับ อารมณ์แล้วก็ความคิดแล้วก็มีวินัยนะครับ นี่แหละครับ เข้าใจอารมณ์ตัดสินใจให้เร็วแล้วก็ใช้วินัยนี่แหละ เป็นส่วนประกอบสำคัญของ Trading Psychology ครับ อารมณ์ก็คืออะไรครับ อารมณ์เนี่ยมีอยู่สองอารมณ์อารมณ์หลักนะครับ ที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ควบคุมไม่ได้คืออารมณ์ของความกลัวและความโลภนะครับ ในการเก็งกำไรนั้น นักเทรดจะต้องคิดตัดสินใจให้เร็วครับนะฮะ ในการเทรดนั้นเรามักจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจให้เร็ว ในหุ้นเราก็มีหลายประเภทครับ ในตลาดหุ้นนะประเภทก็มีหลายประเภท ถ้าเราอยากจะเล่นหุ้นที่มันเป็นหุ้นปั่นนะครับ หุ้นที่มันมีเป็นหุ้นซิ่งเนี่ย ในทางนี้เขาเขาจะเรียกว่าพอนพอนซี่ปอนซีนะฮะผม search Google แล้วเป็นประมาณว่าการฉ้อฉลการโกงอันนี้ก็ผมตีความสวยว่ามันเป็นเรื่องราวของหุ้นปั่นนะครับ หุ้นซิ่งนะฮะ ถ้าเราจะเทรดหุ้นประเภทที่หุ้นปั่นหุ้นซิ่งหรือประมาณอาจจะเรียกว่า day trade ได้นะ คือเข้าออกไวออกไวนะฮะ การเข้าไวออกไวเนี่ย ใครก็ตามนะที่เทรดแบบเข้าไวออกไวนั้นคุณต้อง มีจิตใจที่แข็งแกร่งครับใจต้องนิ่งครับและที่สำคัญคือ คุณต้องมีวินัยนะถ้าคุณอยากเข้าเร็วออกเร็วนะฮะต้องมีวินัยในการปฏิบัติตามแผนแล้วก็ รู้ว่าเมื่อไหร่ ควรที่จะตัดขาดทุนครับเนี่ยสำคัญครับก็ เรื่องราวของ การตัดสินใจเร็วและการมีวินัยเนี่ยเขาอธิบายได้แค่บทเดียวเองครับข้อเดียวเองนะฮะคือถ้าคุณจะมาเก็งกำไรนะคุณต้องเข้าเร็วออกเร็วใช่ไหมตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ถ้าคุณอยากจะ ตัดสินใจเด็ดขาดมันก็ต้องมีวินัยครับแล้วก็มีแผนการเทรดครับแล้วก็ทำตามแผนอย่างจริงจังครับ ต่อมาข้อสี่เขาพูดถึงเรื่องความกลัวครับ ความกลัวก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับหุ้นบางตัวที่เป็นหุ้นปั่นนะครับหรือว่า ได้รับข่าวร้ายจากเศรษฐกิจทั่วไปนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะที่ผมทำคลิปอยู่วันที่ เก้าเดือนสามนี่ก็จะเป็นข่าวของสงครามครับสงครามของรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมแล้วก็ ตลาดแพนิคครับ เราก็กลัวครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่กลัวแล้วเนี่ยแล้วก็มักจะตอบสนองมากเกินไปครับแล้วก็ รู้สึก ว่าจำเป็นต้องขายครับเพื่อให้ถือเงินสดครับเนี่ยใช่ไหมครับ ทำไมราคาหุ้นถึงได้แพนิคเพราะว่าเนี่ยนักเทรดส่วนใหญ่กลัวครับ แล้วก็ตอบสนองมากเกินไป รู้สึกว่าจำเป็นต้องขายแหละเพื่อเก็บเงินสดครับความกลัวจะทำให้เราทำแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะคิดถูกหรือผิดก็ได้นะเพราะว่า ถ้าตลาดหุ้นมันแพนิคจริงเขาก็ หลีกเลี่ยงที่จะ ขาดทุนหนักครับคือขาดทุนเล็กน้อยก็จบไปนะครับแต่ ถ้าการแพนิคนั้นมันเป็นเรื่องชั่วคราวเขาก็อาจจะต้อง พลาดกำไรหรือขายหมูไปเช่นกันนะครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็ เป็นเรื่องปกตินะเพราะตลาดหรืออะไรก็ตามคือถ้าเราเทรดตามหลักการที่เรียกว่าใช้ price pattern หรือ price action เนี่ยนะ มัน ถ้าราคามันถึงระดับที่ถ้าเรามีระดับ stop loss ใช่ไหมถ้าราคามันถึง stop loss ก็ต้องขายครับ เป็นเรื่องปกติครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องชนะทุกครั้งหรอกนะฮะ การเทรดมันก็มีที่ว่าเราเออ เราอาจจะต้อง panic sell บ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องราวของกลไกของตลาดนะครับดังนั้นเนี่ย แทนที่เราจะไปพยายาม หาทางชนะตลอดนี้ก็ควรจะทำความเข้าใจนะว่าความกลัวมันคืออะไรกันแน่ ปฏิกิริยา ความกลัวมันคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติครับที่มันคุกคาม ที่ส่งผลกระทบให้เราตัดสินใจเพื่อที่จะ สู้หรือหนีนะครับมันเป็นกลไกปกติครับดังนั้นเนี่ย ทำความเข้าใจก่อน แล้วก็ค่อย มีการ หกข้อหกคือว่าคุณต้องมีการประเมินดีกรีครับข้อข้อที่แล้วเป็นการทำความเข้าใจใช่ไหม ข้อต่อมาก็คือคุณต้องประเมินดีกรีว่าเฮ้ยความกลัวเนี่ยนะ มันรุนแรงแค่ไหนอ่าแล้วก็ ที่มาความกลัวมันเกิดจากอะไรนะครับ เราควรพิจารณาว่า สิ่งที่เรากลัว มันคืออะไรกันแน่และทำไมเราถึงได้กลัวมันครับ ซึ่ง เราควรคิดก่อนนะ จริงข่าว ข่าวสงครามเนี่ยมันมีมานานนะ มีมานานก่อนที่ตลาดจะแพนิคเสี่ยงนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนกับควันบางๆอ่ะเป็นเออเป็นกับการโจมตีเล็กน้อยนะการบุกรุกรานเล็กน้อยแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ พอมีการระเบิดขึ้นเนี่ยแพนิคเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราติดตามข่าวก่อนเนี่ยเราอาจจะขายก่อนก็ได้ก่อนที่มันจะ มันจะร่วงแรงนะแต่ว่า ผมก็เข้าใจนะผมก็เป็นนะคือว่า ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ร้ายแรงไว้ก็ถือไว้ก่อนแล้วกันวันนี้พอตลาดลงมาหนักจริงก็อ่ะก็ต้องขายนะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพไปว่าเรา เราเดิมพันผิดนะครับ แปด มีคำกล่าวโบราณใน Wall Street ว่าหมู มักจะถูกฆ่าเสมอครับหมูก็คือนักลงทุนโลภครับเนี่ย แปดเป็นเรื่องราวของความโลภนะครับหมายถึงนิสัยนักลงทุนที่มีความโลภครับมักจะ ยึดติดกับ ตำแหน่งที่ชนะนานเกินไปครับคือ ถ้าได้ได้กำไรอยู่ก็ยังไม่อยากขายครับเพราะว่าอยากจะได้กำไรมากกว่ากลายเป็นความโลภครับ โลภแต่ก็ไม่รู้ว่า ไม่ไหวตัวว่าตอนนั้น ราคาหุ้นมันมันจบแนวโน้มไปแล้วนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นหมูได้เหมือนกันนะครับคือหมูคือนักลงทุนที่ไม่รู้ว่าตอนนั้น ราคาหุ้นมันจบรอบไปแล้วครับนะฮะ เป็น เรื่องราวของความโลภครับ แต่ถึงกระนั้นผมก็ต้องพูดไปว่ามันก็เป็นเรื่องของ มันมันมันพูดยากนะว่าเอ๊ะบางทีอย่างอย่างเช่นพูดได้ง่ายอย่างเช่นบิตคอยน์นะบิตคอยน์ ถ้าถ้าคุณบอกว่า หมูที่ ถ้าคุณมองว่าบิตคอยน์จบรอบนะพูดง่ายๆ คนที่ยังถืออยู่ก็เป็นหมูใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่นะว่าบิตคอยน์มันอาจจะ อาจจะกลับไปใหม่ก็ได้ใช่ไหมเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซีนั้นเนี่ยมันก็ ว่ากึ่งๆนะอยู่ที่ความเชื่อนะนะถ้าคุณเชื่อว่ามันจะไปได้ก็เรื่องคุณครับนะคุณต้องทนเข้าไปนะ คนนอกพูดยังไงคุณต้องแบบมีจุดยืนตัวเองนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่า ความโลภหรือความเป็นหมูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวส่วนบุคคลเงินของคุณนะฮะแต่ว่าคุณอย่ามาอดโอยแล้วกันถ้าทุกอย่างมันจบเลยนะฮะ เก้า ความโลภ เอาชนะยากมากครับเรื่องความโลภนะความโลภไม่ใช่เรื่องง่ายที่เอาชนะ คือมันขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณในการที่คือความโลภเนี่ยนะเจตนามันคือ จะกระตุ้นให้เรา ทำการค้าได้ดีขึ้นทำให้เราได้กำไรมากขึ้นทำให้เราได้ดีขึ้นนะความโลภคือออกแบบมาเพื่อให้เรามีความทะเยอทะยานนะครับ ดังนั้นนักเทรดคนต้องเรียนรู้ว่าเนี่ย แบบไหนอ่ะแบบไหนถึงเรียกว่ายังไม่ใช่ความโลภ แบบไหนที่เรียกว่าโลภแล้วเนี่ยด้วยการมี limit ครับมี limit ว่าเออเนี่ย ระดับราคาหรือกำไรที่คุณคาดหวังแค่เท่านี้แหละถือว่าโอเคละ limit เพดานบนครับนะ limit เพดานต้องมีครับถ้าเกินจะว่าคุณเริ่มโลภนะคุณต้องมี มีการ ตรวจสอบตัวเองอย่างมีเหตุผลนะฮะ สิบ นักเทรดจำเป็นต้องสร้างกฎนะครับ กฎเกณฑ์และก็แนวทางการปฏิบัติตามเมื่อ วิกฤตทางจิตวิทยามาถึงครับ วิกฤตทางจิตวิทยาก็คือว่านั่นแหละเรื่องราวของความโลภเรื่องราวของความกลัวครับจริงๆอ่ะ จะว่าไปเลยนะความโลภไม่เท่าไหร่แต่ความกลัวนี่อันตรายเพราะอันกลัวทำให้เรากำหนดเราทำอะไรตามอารมณ์นะครับ โดยคุณต้องมีการ วางแผนครับ กำหนดความเสี่ยงที่ยอมได้นะแล้วก็กำหนด reward หรือกำไรผลตอบแทนที่คุณอยากได้นะระดับ risk reward ที่คุณต้องการครับกำหนดไว้ก่อนนะครับนั่นแหละครับเป็นการกำหนดเพดานบนเพดานล่างแหละ แบบนี้จะดีกว่านะครับ ถ้าคุณมีการกำหนดนะระดับ reward ที่คุณคาดหวัง risk ที่คุณจำกัดได้นะรับรองว่าคุณก็จะ เป็นนักเทรดที่มีกฎเกณฑ์แล้วก็ คุณไม่ต้องแคร์ใครครับเพราะว่าคุณรู้คุณทำอะไรอยู่นะฮะ สิบเอ็ด เป็นการดีมากเลยถ้าคุณจะกำหนด ขีดจำกัดคือเพดานของจำนวนเงินเข้าเทรดสูงสุดนะครับเรื่องราว position sizing นะ คุณต้องกำหนด limit ว่าเออโควต้าจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยกี่บาทกันแน่นะกำหนดเลยครับ แล้วก็ หรือกำหนดประมาณว่า จำนวนเงินที่คุณสูญเสียต่อวันเท่าไหร่ ก็ได้เช่นกันนะครับ มันจะมีสองแบบคือว่าบางคนก็กำหนดว่า พอร์ตเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ถึงถึงหยุดนะหรือบางคนก็กำหนดว่า จะซื้อหุ้น ในพอร์ตได้กี่ตัวก็เช่นกันครับพวกนี้จะดีดีดีมาดีกว่านะเพราะว่าการที่เรากำหนดจำนวนเงินเข้าซื้อให้มัน เป็นกฎเกณฑ์เนี่ย มันก็ทำให้เราเหมือนกับกระจายความเสี่ยงด้วยแล้วก็ ทำให้เราลดปัญหาลดความหนักหน่วงที่เกิดจากการขาดทุนหนักได้นะครับ สิบสองสุดท้ายเออไม่ใช่สิบสาม สิบสอง นักเทรดควรประเมินผลการ ปฏิบัติงานตัวเองเป็นระยะนะครับก็มีการตรวจสอบพูดง่ายๆคือว่าตรวจสอบ ผลการเทรดตัวเองครับว่าเอ้เราเป็นไงบ้างเราเทรดมี เราเทรดมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่าตลาดเป็นยังไงแล้วก็ ผลงานเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการ หาเหตุผลว่าทำไมเราถึงผิดพลาดแล้วก็ มันเกิดจากอะไรเกิดจากตลาดหรือว่าเกิดจากตัวเรานิสัยเราไม่ดีใช่ไหมก็ต้องพยายามหาทางแก้แก้ไขไปเรื่อยนะครับจนกระทั่ง สามารถที่จะมีผลตอบแทนที่มันเติบโตได้นะครับ ถ้าถ้าคุณมีมีแผนการเทรดนะครับคุณมีการเทรดเป็นระบบเนี่ย มันก็ทำให้คุณเป็นคนที่ ไม่ต้องพึ่งพาโชคในการเทรดต่อไปละ โชคก็จะเป็นเหมือนตัวเสริมนะให้คุณได้กำไรมากขึ้นแต่เวลาที่อ่า โชคร้ายที่ที่ความเรียกว่า good luck กับ bad luck ใช่ไหมถ้า bad luck เข้ามาเนี่ยโชคร้ายเข้ามาคุณก็เอาตัวรอดได้ครับ พอมี good luck เข้ามาเนี่ยโอกาสที่คุณได้กำไรอย่าง ระเบิดระเบ้อเติบโตอย่างสูง อย่างแบบก้าวกระโดดก็มีเช่นกันเนี่ยเรียกว่าการมีแผนและการบริหารเรื่องราวคือถ้ามี bad luck หรือโชคร้ายเนี่ยคุณก็มีการจำกัด risk ใช่ไหม ถ้า good luck นี่คือโชคดีคุณก็มีอะไรครับ position sizing ในการช่วยให้ได้กำไรมากขึ้นในตอนที่คุณได้โชคดีนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของแนวทางการ ทำความเข้าใจแล้วก็ใช้งาน Trading Psychology นะครับสำคัญเรื่องนี้นะฮะสำคัญมาก ถ้าใครสนใจแล้วก็รู้จักใช้งานที่ดีคนนั้นก็จะ อยู่รอดได้แล้วก็สามารถที่จะ ปั้นพอร์ตให้เติบโตได้ในระยะยาวแน่นอนครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ